โอ้สมคืออยู่ครับเบิ้ง เสร็จแล้วไปกลับบ้านเขาครับมาเนี่ย
มาลุ้นเลยครับ เบิ่งปลาหยังสิขึ้นมาก่อนอื้อปลาหยังล่ะครับนั่น อู้ขึ้นมาหลายแท้มีทั้งปลาค่อมีทั้งปลาเข็ง หรือว่าปลาหมอล่ะครับเนี่ยปลาด เบิ่งเบิ่งลุ้นลุ้นลุ้นอู้โดดขึ้นมาก็มีฟ้าวหลายย่านบ่ได้เข้า เป็นยังไงเป็นยังไง อู้โดดขึ้นมาทั้งโคกก็มีครับอู้ขึ้นมาบักอย่างคักเลย อือลุ้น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  เรียบร้อยไปหมดแล้วครับชุดว่างหันเอาเบิ่งชุดใหม่อีก ปลาคอครับอู้ตัวงามอยู่ ดิ้นดิ้นดิ้นขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว เรียบร้อยครับเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ลุ้นอีกลุ้นอีกขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้วปลาหยังนี่ปลาคอ ไปเรียบร้อยแล้วครับเข้าไปแล้ว ลุ้นต่อครับลุ้นต่อปลาหยังน้อบัดเนี่ย ปลาเข็งครับปลาคอ หรือแม่นปลาดุกเบิ่งบ่ชัดครับเนี่ย สิแม่นปลาดุกหรือมั้งนะเนาะเบิ่งแม่นบ่ พี่น้องเบิ่งดูแม่นปลาหยังเข้าไปแล้วครับเรียบร้อย พูนครับขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้ว เรียบร้อยไปอีกแล้วอือ โดดกะมี ขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้วแม่นหยังล่ะนั่นมันงูหรือมันปลาไหลอู้ปลาไหลปลาไหล เป็นจังไงปลาไหลเข้าบ่ปลาไหลเข้าบ่เข้าบ่เข้าบ่ เข้าบ่เรียบร้อยครับปลาไหลกับเข้าคือกันครับ เรียบร้อยแล้ว
มาลุ้นกันเลยครับบัดเนี่ยว่าเฮาสิหมานหลายปานใดเนาะครับเนาะหลังจากที่เห็นในคลิปแล้วครับ ไปครับไปลุ้นกันเลยครับ ว่าเฮาสิหมานบ่มื้อนี้
นี่ครับ หมองเฮาใส่ไว้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนเนาะเฮาก็ดิ นะครับให้ซองเบิ่งก่อนว่ามันมีปลาบ่ ซองมันจักน้อยก่อน โอ้ทรงมีปลาอยู่ครับมันโอ้มีอยู่มีอยู่ ครับเบิ้ง โอ้เดี๋ยว เบิ้งชัดๆอีกทีนึง เดี๋ยวนะครับเบิ้งเบิ้งชัดๆ โอ้สมคืออยู่ครับเบิ้ง สมคือบ่ครับโอ้ หมานเป็นปลาเข็งครับปลาเข็งปลาคอ ปลาเข็งมีตัวงามเลยครับปลาเข็งป่ะเบิ้ง สุดยอดอยู่ครับเนี่ยเดี๋ยวให้เบิ้งใกล้ๆเนาะ ไปเบิ้งอีกทีนึงครับอืมมาเบิ้งชัดๆครับเนี่ยเบิ้งปลาเข็งครับส่วนหลายเนาะ นะครับโอ้งามๆอยู่ครับเนี่ย สวยๆเลย มาเบิ้งโอ้ปลาเข็งตัวงามๆครับตัวอ้วนดีครับเบิ้ง เต้นโดงเดงโดงเดงโดงเดงอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวแล้วครับความหมานของเฮามื้อนี้ก็ได้ปลาเข็งส่วนหลายครับมื้อนี้เนาะนะครับปลาคอปลาหยังก็บ่ค่อยมีหรอกครับส่วนมากก็เป็นปลาเข็งเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แล้วนะครับเนาะพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ